สำหรับแนวทางในการป้องกันอันตรายจากงานซ้ำซาก ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้วิธีการทางวิศวกรรมนะคะ ซึ่งวิธีการทางวิศวกรรมต่างๆ ที่โรงงาน ได้ใช้นะคะ ก็ได้แก่ อย่างเช่นการปรับในสภาพของเก้าอี้นั่งทำงานนะคะ ซึ่งเก้าอี้นั่งทำงานสำหรับงานที่นั่งแล้วก็ยืนทำงาน ก็จะต้องสามารถปรับระดับได้นะคะ ดังภาพ สำหรับงานที่ต้องอยู่ในระดับที่สูง เราก็จะมีการ ปรับนะคะ ถ้าเกิดปรับในส่วนของพื้นที่ทำงานไม่ได้เนี่ย เราก็จะมีแท่นในการวางรองสำหรับการยืนทำงานให้สูงขึ้น เพื่อลดระดับในการเอื้อมการทำงาน หรืออย่างเช่นภาพนี้นะคะ เราก็จะมีการใช้ ตัวแผ่นไม้แท่นไม้นะคะ เป็นตัวมารองเพื่อให้ความสูงของงานพอดีกับตัวผู้ปฏิบัติงาน หรือแม้กระทั่งการจัดสถานที่ทำงานให้เหมาะสม ดังภาพนะคะ จะเห็นได้ว่า สถานที่ทำงานค่อนข้างคับแคบนะคะ แล้วก็มีการวางเอกสารหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะคะ ไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อย เราก็จะมีการจัดนะคะ อย่างเช่นโต๊ะไหนที่ไม่มีความจำเป็น เราก็จะเลื่อนออกไป ให้บริเวณสถานที่ทำงานเนี่ยนะคะ มีบริเวณที่กว้างขึ้น การจัดเอกสารต่างๆ หรือการจัดจอคอมพิวเตอร์ เก้าอี้นั่งทำงานก็จะต้องมีความเหมาะสม นะคะ อย่างเช่นภาพนี้ก็จะเป็นการจัดสถานที่ทำงานที่ทั้งหมดบริเวณนะคะ ให้เหมาะสมกับผู้ปฏิบัติงานในแต่ละบริเวณที่ทำงานของผู้ปฏิบัติงานนั้น นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถที่จะ ปรับปรุงนะคะ ในเรื่องของการทำงานด้านการยศาสตร์ เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาอันตรายจากการซ้ำซาก การทำงานซ้ำซากได้นะคะ โดยการ ปรับปรุงที่ตัวผู้ปฏิบัติงานเองนะคะ ผู้ปฏิบัติงานสามารถดำเนินการอะไรได้บ้าง นะคะ เช่นบริเวณนี้การจัดเก็บเอกสารต่างๆ ดังภาพจะเห็นได้ว่าไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ผู้ปฏิบัติงานก็สามารถที่จะจัดการได้เอง จัดเก็บเอกสารให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ให้เหมาะสมกับบริเวณที่ทำงานที่ต้องทำงาน การปรับเปลี่ยนอิริยาบถนะคะต่างๆ จะเห็นได้ว่าการนั่งทำงานในภาพแรกนะคะ การนั่งทำงานที่หลังโค้งงอก็จะเป็นปัญหาเรื่องของการปวดหลัง แต่เราก็ผู้ปฏิบัติงานเองสามารถที่จะปรับในลักษณะการทำงานนะคะ ให้หลังตรงนะถูกหลักทางด้าน กายศาสตร์ได้ ก็จะลดอาการปวดหลัง การยืดเหยียดกล้ามเนื้อต่างๆของร่างกายนะคะ ดังภาพการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ บริเวณหลังไหล่คอ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะที่บริเวณข้อมือต่างๆที่เราใช้ทำงานเป็นเวลานานๆนะคะ หรือแม้กระทั่งบริเวณขานะคะบริเวณปลายเท้าที่เราต้องนั่งเป็นเวลานานๆเราก็สามารถที่จะกระดกนะคะข้อเท้าเพื่อให้การหมุนเวียนเลือดได้ดีขึ้น นอกจากนี้นะคะการออกกำลังกายดังที่ได้ทราบเป็นสิ่งที่ดีสำหรับการทำงานนะคะเพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่ร่างกายเราแข็งแรงกล้ามเนื้อแข็งแรงกระดูกแข็งแรงก็จะสามารถช่วย ลดภาวะหรือป้องกันภาวะการบาดเจ็บสะสมที่เกิดจากการทำงานได้ นอกจากนี้ต้องไม่ลืมในเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเมื่อร่างกายแข็งแรงการพักผ่อนอย่างเพียงพอก็จะช่วยทำให้การทำงานนี้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นลดอาการบาดเจ็บต่างๆได้ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เช่นกันนะคะให้ครบทั้ง5หมู่นะแล้วก็มีผักผลไม้ต่างๆนะคะจะช่วยให้ ร่างกายแข็งแรงนะคะการรับประทานอาหารแคลเซียมที่จะช่วยให้กระดูกแข็งแรง ซึ่งการปฏิบัติทั้งหมดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงในเรื่องของสถานที่ทำงานต่างๆหรือแม้กระทั่งการปฏิบัติตนของผู้ปฏิบัติงานก็จะช่วยป้องกันนะคะแล้วก็ลดภาวะการบาดเจ็บนะคะหรือการเป็นอันตรายจากการทำงาน ซ้ำซากได้ค่ะ